พี่น้องผม พี่น้องว่ารถไถมาเอาหยังนี่ รถไถเพิ่นสิมาลากสังกะสี ฝนตกแฮงๆ ว่างหั้น พายุเข้าพี่น้อง เอาสังกะสีขึ้นปลายไม้เลย ตกลงในสาได้สูบน้ำออกได้รื้อถอน แม่นเบิด ปลาเฮาก็ได้เอา ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องผม พุ้น ฝนใหญ่ พุ้นหลังคา พุ้นหลังคาเห็นบ่ แปนเอิดเติด มันพัดได้ไกลขนาดนี้ มีแต่ในหนังพี่น้อง มีแต่ในหนัง บ่าวมีเห็นแต่ในหนัง มันพัดมาขนาดนี้ เหลือเชื่อพี่น้องผม เฮาก็เลยถือโอกาสมาเอาปลา ถือโอกาสมาเอาปลาไปกินพี่น้องผม พุ้น ปลาบึกยักษ์ตัวละ 4-5 โลก็เอาขึ้นไปแล้ว พุ้นนะ บ่อนตามๆ อยู่เห็นบ่ เดี๋ยวเจอกันพี่น้องผม เข้าไปติดตามในช่องแดงเลยครับเด้อ เอาลากขึ้นมา พุ้นปลา ปลาบักหลาย เอาลากขึ้นมา เอา เอา โอ้ย ปลาข่อใหญ่ตัวนี้แม่ ปลาข่อใหญ่ตัวนี้แม่พี่น้อง พุ้นน่ะ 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 มันสิธรรมดาบ่ เข้าไปติดตามเต็มอยู่ที่ช่องแดงนะครับเด้อ ปลาโด่งเด้งโด่งเด้งอยู่พี่น้องผม สังกะสีเฮาก็สิเอาขึ้นจากสา ปลาหงายจูบพูบจีบพีบอยู่ เอาขึ้นไป เอาขึ้นไป เข้าไปติดตามอยู่ที่ช่องอีสานบ้านข่อยเองทางแอปแดงพี่น้อง รับรองบ่เฮ็ดให้ผู้ใดผิดหวังแน่นอน เอาปลากินฟ้ากะครึ้ม ฝนกะสิลง พายุเข้า เอาสังกะสีเอาขึ้นปลายไม้เลย คันพี่น้องผู้ใดอยากฮู้ว่ามันเฮ็ดแนวใดแนวใด เข้าไปเบิ่งในหนังเรื่องทวิตเตอร์ พิมพ์เข้าไปหาเลย รับรองพี่น้อง เจอแน่นอน ครับ บ่าวมีเห็นแต่ในหนัง เราเพิ่นเอิ้นมา มาถ่ายให้แน่ว่าซั่น มาเอาปลามากินปลานำกัน พ่อออยบอก เหลือเชื่อ มันต้องเป็นแบบลมหมุน จักมันสิหมุนมาแนวใด มันจักสิสามารถเลิกสังกะสีเป็นแถบแล้วก็พัดเข้ามาอยู่ในสา พัดมาอยู่ปลายไม้ได้ เอา มาเลยครับเด้อ พิกัดยโสธร ฝนน่ะมันบ่แฮงถึงขนาดแบบว่าท่วมแผ่นดินดอก แต่ว่าลมเนี่ย พายุมันแฮงพี่น้อง พุ้นน่ะปลา โอ้ย ตะวันซ้อนพี่น้อง มีแต่อันเดียว พุ้นน่ะ มีแต่อันเดียว
ได้บ่ล่ะ ปลาค่อตัวนั้นน่ะ
มันหมดตม
<laughs> มนตมแล้วว่าซั่น
เอา ปลานิลย่าง
เดี๋ยวกับพ่อ เดี๋ยวกับพ่อ
เอาใส่ เอาใส่กระสอบ เอาใส่กระสอบ คือสั่นกระรถเรือกระสอบ
มันใจขาดแล้ว
ใจขาดก็ใส่ไป จังได๋หลาย นั่นๆๆๆ
กองเชียร์ กองเชียร์
เดี๋ยวปล่อยมันเล่นน้ำกัน
เดี๋ยวมันก็โม่ มันลงน้ำเมียมันก็โม่ ด้วยสภาพอากาศแนวนี้ บ่าวมีว่าจักหน่อยก็เฮลงมาอีกพี่น้อง ต้องเตรียมตัวตั้งเนิ่นๆ เนาะครับเนาะ ต้องเตรียมตัวตั้งเนิ่นๆ เอา ขอบคุณครับ ไปตามที่ช่องแดงพี่น้อง
เอา ผู้ใดเอาปลานิลไปปล่อยเด้อ เอาไปขัง
เอาไปย่าง
เดี๋ยวว่าปลาตะเพียนเนี่ยตายแล้ว คืออย่าเลี้ยง